บ <laughs> มาจากไหน
ยโสธร
โอ้มาจากยโสธรเลยบ่โอ้ยมาจากคนเนี่ยมาผู้เดียวเลยบ่
สกล
มาผู้เดียว
โอ้
โอ้
<laughs> เจ้าคือใจฮักด้วยมาผู้เดียว
เบิ่งได้2 ปีแล้ว
โอ้เบิ่งได้2 ปีแล้วมั่นใจเลยมา
มึงมา 2 ปี
มั่นใจกันเลยมา
บ่ยั่นถึกตัวบอกขึ้นมาไกลแท้
บ่แล้วเพราะว่าดีที่สุดเลย
เป็นเหรอ ล่ะ
เออ
โคตรสุดโคตรสุดแล้ว
เนี่ย
มารถยังนี่
ขึ้นรถโดยสารมา
อ๋อคือรถโดยสารมา
ครับผม
โอ้บอแมนมามาขึ้นนั่นบ่
นาน
บ่ผมมาเช้านี้
เมื่ อคืนนี่ก็มาจากใต้พวกนึงว่ะ มาจาก
อีสานคือกัน
ไหนก็ติดเหล้าพุ่น
มุกดาหาร
มาจากมุกดาหารใช่มา
มุกดาหาร
นั่งรถไอ้สาย 407มา
เดี๋ยวติดต่อกัน
ใช่
นั่นแหละติดต่อเดียวกัน
อันนี้ก็มาจากไหนนะ
สกล
ยะโส
ยโสธร
ธร
นั่งรถโดยสารมา
มาจากสกลหรือยโส
ฮะ
ยโสหรือสกล
ยะโสธร
ยโสธร
ครับ แถวเลิงนกทานั่นแหละ
อ๋อเรื่องนกท่าเจ้าไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเจ้าก็หลายเขามาหาเจ้านี่ก็มาจากทั้งคุณทั้งนั้นแหละ <laughs> บ่ได้มาผู้เดียว
โอ้ยตัวจริงเสียงจริงแล้วเนี่ย
แล้วมีเซลล์ดูแลยังเนี่ย
มีคุณพีติดต่อคุณพีไว้
อ๋อคุณพี
เอ
พี่ชาย
อ
ตัวกลมมันนะ
ครับตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
<laughs> อ๋อติดต่อกันตั้งแต่อยู่บ้านแล้วนะ
ครับ
โอเคโอเค อ๋อนี่เซลพี
เออ
<laughs> เซลพีหน้านิ่ง
ไม่รู้จะ ขอให้เขาช่วยดันให้ได้
อ่า
ดันให้สุดๆนะ
ดันแล้วผลักด้วยนะเซลพีผลักแกด้วย
มานี่สิเซลพีเซลพีมานี่ดิ
<laughs> ดันนะไม่พอผลักแกด้วย <laughs> นี่
สวัสดีครับ
เซลพีตัวกลม
ลูกค้ามาจากไหนนะ
ยโสครับยโส
นั่งรถทัวร์มาจากยโสธรเลยบ่โอ้ยของแท้แท้
ครับ
<laughs> เจ้าไปตัวลูกค้าเนี่ยมาไก่ก็ต้องก็เนี่ยแท้ <laughs> หามองรับมองนอนให้เราเลย
ครับทานข้าวแล้วสั่งข้าวแล้วนะครับ
อ๋อสั่งข้าวแล้วกินแล้วนะ
สั่งครับผมสั่งข้าวสั่งน้ำแล้วครับ
เราจะกลับสั่งข้าวแล้วกินกลับอีกดูแลเราพ่อม
ครับ ครับดูแลครับใจเย็นๆครับใจเย็นนั่งเขาค่อยคุยกันครับ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
มาก็ยังเป็นญาติเป็นหมู่เป็นพี่น้องกันเลย
ครับ ครับ
ดูแลทุกระดับประทับใจ
ครับผม
จะใกล้จะไกลก็เข้ามา
ครับผมพูดสุดแล้วพูดสุดพูดสุด
ครับ ดูแลครับ
โคตรสุด <laughs> นะแต่ว่าขันเฮ็ดเรื่องพานแล้วบ่ต้องมาเด้อเกรงใจเดี๋ยวจะรถไปส่งฮอดบ้าน
ครับ
ครับ
รอบนี้บ่ต้องมา <laughs> ค่อยจะให้เซลพี่ขับไปหาเจ้าฮอดบ้านพุ่นละยโสธรพุ่นละ
อืม
ครับ
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรนะครับเซลพี่
ครับ 080ครับ783 5949นะครับยังไงก็ติดต่อมานะครับขอบคุณครับ
ติดต่อแล้วรับไหมสาย
รับครับ
โอเค
ขอตัวกันครับขอตัว
ครับขอบคุณหลายๆครับ